สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งการติดตาม เท่ากับหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แอดมินนะครับ จังไดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด และก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดมินนำเด้อครับ แอดมินขอขอบพระคุณทุกท่านหลายๆเด้อครับ จังไดกะมารับชมความสนุกความม่วนความซื่นนำกันเด้อครับ ขอบคุณครับ
กองอำนวยการน้ำแห่งชาติเตือนเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากและน้ำท่วมฉับพลัน ในวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ เรื่องเฝ้าระวังพื้นที่น้ำหลากและน้ำท่วมฉับพลัน ในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ ภาคเหนือบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน ตาก อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิษณุโลก นครสวรรค์ และอุทัยธานี ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บึงกาฬ หนองคาย อุดรธานี สกลนคร และนครพนม ภาคกลางจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้จังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต ประกาศกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ จากการคาดการณ์พื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมน้ำหลาก จากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา ในช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้น ทำให้มีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ อีสาน ภาคกลางด้านตะวันตก ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก กองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้ประเมินสถานการณ์น้ำคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชนพบว่า ปริมาณฝนตกสะสมต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดน้ำหลากและน้ำท่วมฉับพลัน รวมทั้งพื้นที่ที่มีน้ำขังเดิมอยู่แล้ว มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น จึงขอให้เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงอุทกภัย สิบเก้าถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อม โปรดดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ติดตามสภาพอากาศและสภาพน้ำอย่างต่อเนื่อง ถ้ามีปริมาณฝนสะสมมากกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตรใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ สอง ตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรง สามารถใช้การของอ่างเก็บน้ำ อาคารบังคับน้ำ ติดตามตรวจสอบซ่อมแซม แนวคันบริเวณริมน้ำ และกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ พร้อมเร่งทำการระบายน้ำในพื้นที่ที่ท่วมขังเดิมอยู่แล้วนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือน้ำหลากน้ำท่วม ให้สามารถใช้การได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม เตรียมแผนเผชิญเหตุ รับสถานการณ์น้ำหลาก เตรียมความพร้อมบุคลากร เครื่องจักรเครื่องมือ รวมถึงความพร้อมระบบสื่อสารสำรอง บูรณาการความพร้อมให้การช่วยเหลือทันที สี่ ประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำ แจ้งเตือนล่วงหน้า ให้ประชาชนที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ เตรียมการอพยพได้อย่างทันท่วงทีหากเกิดสถานการณ์ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ